สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้สิเอาวิธี เฮ็ดน้ำอ้อยแบบบ้านๆเนาะนะครับ หลังจากที่มีการปลูกอ้อยไว้นำสวนเนี่ยครับพี่น้อง ผู้ใดมี เฮ็ดฮั้วเฮ็ดสวนเนาะนะครับก็ปลูกอ้อยไว้ เราสามารถที่สิตัดลำอ้อยที่มันแก่อายุประมาณ8เดือน8เดือนถึงปีหนึ่งจั่งซี้นะครับ เอามาบีบเอาน้ำแล้วก็สามารถเอามาเฮ็ดน้ำตาลหรือว่าน้ำอ้อยไว้ใช้งานได้ครับ ก็ถือว่าเป็นอีกวิธีหนึ่งที่ประหยัด และก็ ถือว่าปลอดภัยนำเนาะนะครับ แล้วเราก็สามารถเก็บน้ำตาล พวกนี้ไว้ใช้ประโยชน์ในครัวเรือนโดยบ่ต้องซื้อต้องหาได้นะครับ ขั้นแรกก็ต้องมีเครื่องบีบอ้อยครับ เครื่องหีบน้ำอ้อย อันนี้ก็ซื้อมาบ่แพงปานใดครับพี่น้องครับ ของที่ในเกรดราคาบ่แพงบ่แม่นมืออาชีพวันทั่วไป แต่ว่าสามารถที่สิเอามา ใช้งานได้นะครับใช้งานได้ บีบน้ำอ้อยออกมาแล้วก็ นำมา ต้มครับ เรารองเอาน้ำอ้อยแล้วก็กรองดีๆครับ ใส่ผ้าขาวบางกรองให้ดี แล้วก็เอามาต้มใส่กระทะแบบนี้ครับพี่น้องครับ <coughs> ต้มไปเรื่อยๆครับ ต้มน้ำอ้อยนี่ดีอย่างหนึ่งครับบ่คือเรากวนบักม่วงบ่คือเคี่ยวอย่างอื่นครับ สามารถที่สิ ดังไฟแล้วก็ต้มไว้จั่งซี้ไว้ได้ครับ บ่ต้องคน มีอย่างเดียวคือต้องตักฟองออกนะเพื่อความสวยงามของน้ำตาลหรือว่าน้ำอ้อยที่เราได้นะครับ ก็ต้มเคี่ยวไปเรื่อยๆครับ แต่สิใช้เวลาจักหน่อยเนาะใช้เวลาประมาณพุ่นละ3ชั่วโมง นะครับ3ชั่วโมงถึง4ชั่วโมงครับ ใช้ความอดทนจักหน่อยจาก น้ำอ้อยที่เต็มกระทะก็สิงวดลงมาเหลือ ต่ำกว่าครึ่งกระทะครับ นี่ให้เดือดประมาณนี้ครับ ให้เป็นฟองประมาณนี้ ก็สิได้น้ำอ้อย เป็นน้ำอ้อยไซรัปถึงน้ำตาลปี๊บครับปล่อยไว้ให้เย็นครับพี่น้องครับ อันนี้ก็เป็นวิธีการง่ายๆครับ แต่ต้องใช้เวลาจักหน่อยหนึ่งนะครับนำมา ให้พี่น้องได้เบิ่งเอา เพื่อหากว่าผู้ใดอยากสิเฮ็ดไว้ใช้ประโยชน์นะครับสำหรับอ้อยที่เราปลูกไว้ตามหัวไร่ปลายนาครับจักประมาณ10ลำ20ลำก็สามารถเอามาเฮ็ดได้ครับขอบคุณพี่น้องสำหรับการติดตามรับชมนะครับ ขอบคุณครับ